สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Deep Rock Galactic Survivor นะครับ จะเป็นเกมแนว shooting นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแนว shooting นี้จะไม่ได้เป็นแนว First Person นะครับ แต่ว่าจะเป็นแนวการ control ตัวละครที่เป็นมองในมุมของของ Third Person นะครับ แล้วก็ในเกมนี้จะเป็นแนวเอาเกมแนวเอาตัวรอดทำภารกิจที่จะให้ผ่านไปในแต่ละด่านนะครับ แล้วก็เอาหลังจากที่ผ่านด่านได้แล้วก็เอาของมาอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้มีอาวุธ หรือจะได้มีทรัพยากรไปต่อสู้กับมอนตัวอื่นๆ หรือด่านอื่นๆที่มีระดับความยากขึ้นไปนั่นเอง ต้องบอกว่าเกมนี้ครับได้มีผมได้มีการมาลองเล่นและในบางในบางส่วนนะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่านด่านเนื้อเรื่องต่างๆไปแล้วอะครับ หรือเก็บทรัพยากรได้ในระดับหนึ่งแล้วเอามาอัปเกรดเนี่ย มันก็จะปลดล็อกพวก achievement หรือปลดล็อกอาวุธต่างๆ เป็นอาวุธใหม่ๆที่จะให้เราเนี่ยได้ลองเลือกเอามาเล่นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ในในเกมนี้นะครับ เราจะมีตัวละครให้เล่นอยู่ให้เลือกเล่นน่ะอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวเข้ามาให้ดูก่อน ก็จะมี Scout มี Gunner มี Engineer แล้วก็มี Dealer นะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันไปตาม character ของตัวละคร แล้วก็อาวุธที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งจะเห็นว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมีระดับความยากของมันอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแนวเอาตัวรอดที่ไม่ง่ายเลยจริงๆในการเล่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ฝีมือใช้การใช้ดวงใช้เรื่องของการเลือกตัวอาวุธมาเป็นตัว support ในแต่ละด่านนั่นเอง เพราะว่าในด่านแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเจอมอนที่แตกต่างกันไป มี tactic การเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในตัวละครที่ที่อ่าในแต่ละด่านที่เลือกเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับอ่ามีทั้งภารกิจหลักและภารกิจย่อย โอเค เดี๋ยวจะมาลองเลือกเล่นให้ดูกันสักตัวหนึ่ง ให้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ข้างในมีอะไรบ้างครับ หลังจากที่เลือกตัวละครแล้วครับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเนาะเพราะว่ายังทำภารกิจไม่ครบนะครับ ก็หลังจากที่เลือกตัวละครแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกว่า เราจะใช้พลังพิเศษแบบไหนที่จะผ่านด่านในแต่ละด่านนั้นๆนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ซึ่งธีมของเกมเนี่ยจะเป็นแนวเอาตัวรอดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้กับตัวมอนนะครับที่เข้ามาครับอ่า แล้วก็นอกจากภารกิจหลักแล้วเนี่ยในการเอาตัวรอดนะครับ เพื่อพิชิตด่านจะมีทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกันนะครับ ก็จะมีทำภารกิจยิบย่อยอยู่ที่มุมซ้ายบน เดี๋ยว อ่า มุมขวาบน เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าใน Level Up ในแต่ละด่าน ในแต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะมี ตัวเลือกหรือมีตัวของ การอัปเกรดมาให้นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องของการอัปเกรดปืน อัปเกรดตัวละคร หรืออัปเกรดภาพรวม ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้การอัปเกรดแบบไหน รวมไปถึงถ้า เลเวลของตัวละครเนี่ยอัพทุกห้า ทุกห้าเวล ก็คือเลเวล ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ย เราก็จะได้อาวุธใหม่เพิ่มเติม เพื่อให้เราได้ช่วยในการ support ในการผ่านด่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย
You don't see these every day.
อ่า สำหรับภารกิจของด่านนี้ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นการเก็บเห็ดทั้งหมด สิบสอง อัน แล้วก็ Objective ในแต่ละด่านเนี่ย ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือหินเรืองแสง ตัวนี้สำหรับหินเอาไว้สำหรับเพิ่มเลือดนะครับ อ่า อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย อ่า เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ เก็บ Objective จะเห็นหินสีแดงๆ อ่ะ สีส้มๆ ทาง ทางซ้าย เอ้ย ทางขวามือตรงนี้ ตรงเนี้ยหินมันจะเป็นหินสีเหลือง เอาไว้ใช้สำหรับการซื้ออาวุธหรืออัปเกรดอาวุธนั่นเอง แล้วก็จะมีหินอีกประเภทหนึ่งที่เป็นหินสีแดง หน้าตาจะคล้ายๆกัน สีแต่เป็นสีแดง อันนี้จะเอาไว้สำหรับอัปเกรดหรือซื้ออาวุธเช่นกัน แต่ว่ามันใช้คนละประเภทนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือหินหน้าตาประหลาดๆ ที่มีทั้ง หนามหรือบางอันก็จะเป็นแบบกลมๆ ตรงเนี้ยจะเอาไว้ใช้สำหรับการอัปเกรดตัวละครในหลังจากจบด่านไปแล้วนะครับ อ่า อย่างตัวนี้ก็เป็นเอาไว้อัปเกรดจากข้างนอกด่านเช่นกัน
That's the one.
อืม แล้วก็ ตรงเนี้ย ที่เป็นเสาตั้งๆตรงเนี้ยจะเป็นตัว Artifact ที่เอาไว้ใช้สำหรับในการช่วยเราในการผ่านด่าน ใครดีนะ เอานี้กัน
Look at it go.
แล้วก็ตัวละคร ตัว ตัวมอนที่เราสู้ด้วยเนี่ย ก็จะมีตัวหลากหลายประเภทแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งที่มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวที่เป็น mini boss นะครับ แล้วก็ตัวที่สามารถระเบิดตัวเองได้ วิธีการเล่นของตัวที่ระเบิดตัวเองก็คือ วิ่งเข้าไปใกล้แล้วก็ พยายามวิ่งหนีออกมา
I'm a better dwarf than yesterday. This is the smart pick.
แต่เงื่อนไขที่จะทำให้ได้ Artifact มาเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้กลายเป็นวงสีฟ้า แล้วก็ต้องยืนในวงสีฟ้าเนี่ย จนโหลดเต็มนะครับ Artifact ถึงจะลงมาให้เราเก็บ อ่า ซึ่ง Artifact ก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าได้ Artifact ครบทุกอันแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า Artifact แต่ละอันสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้ที่เลือกคือพอดีว่าเห็นว่าแบบมันปกมันไม่ค่อยสวย ก็เลยเปลี่ยน วิธีการเล่นนะครับ ก็หลบมอนนะครับ แล้วก็หาจังหวะยิงมัน แต่ว่าความยากคือถ้ายิ่งระยะเวลาผ่านไปนาน มอนมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจบมอนได้เร็วก็แนะนำให้รีบจบเร็ว จะดีสุด
Son of a bitch. You ugly son of a
โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นด่านแรกก็จะยังไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทริคในแต่ละด่านก็จะมีไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องบอกว่าถ้า ถ้าหมดเวลาแล้วเนี่ย หรือฆ่าบอสได้แล้วอะ แต่ว่าวิ่งเข้ายานไม่ทันภายใน สามสิบ วิเนี่ย เราก็จะแพ้ด่านนั้นไปเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบริหารเวลาบริหารทรัพยากรแล้วก็ทำภารกิจให้ดี อันนี้ก็คือตัวที่หินอย่างที่บอกคือจะมีหินอยู่สองสี หินที่เป็นสีแดงกับหินที่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเอามาใช้การอัปเกรดที่แตกต่างกัน ถ้าส่วนที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหินสีเหลืองแหละ ที่จะเอามาใช้ในการเพิ่มเลือดหรือว่าเป็นการรีโหลดได้นะครับ ส่วนหินสีแดงก็เอาไว้อัปเกรดพวกอาวุธต่างๆ นั่นเอง อืม ถ้านี้ผมเลือกอันนี้ดีกว่า รีโหลด อ่า จดสปีด ทำให้โหลดเร็ว โอเค เราก็มาถึงด่านที่สองนะครับ ด่านที่สองนี้ภารกิจก็คือเก็บดอกไม้นะครับ เก็บทั้งหมดหกอัน อ่า แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกคือ จะหินเป็นหินพิเศษที่จะเอาไว้ใช้สำหรับการอัปเกรดตัวละครที่หลังจากจบด่านไปนะครับ หรือออก ออก อ่า ที่ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงดันเจี้ยนมานั่นเอง อัปเกรดก่อนเข้าดันเจี้ยน ต้องบอกว่าทริคการเล่นไม่ตายตัว แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวพิเศษที่เอาไว้ฟาร์มพวกหินเอาไว้อัปเกรดนะครับ ดอกไม้อยู่ไหนหมด
Supply pod active. Locate the L Z and prep it for landing.
ปืนพลาสมากับเอ็กซ์ต้าเอาพลาสมาดีกว่า
Ugly son of a bitch! Just what the doctor. Take that!
อ๋อแล้วก็จุดสังเกตในการที่จะทำภารกิจนะครับ อ่า ด้านซ้าย เอ๊ย ด้านขวาคือภารกิจเนาะ ด้านซ้ายจะเป็น map ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นจุดสีขาวๆเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือจุดที่มีของภารกิจที่จะให้เราไปเก็บได้ อืม ปืน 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 โอ้ย bullet ไหนๆเรามาสายตั้งป้อมแล้วก็ไปให้สุด อา แล้วก็หลังจากที่เราผ่านไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะมี Airdrop ลงมา เป็นตัวที่จะเอาไว้ใช้ อ่า เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยปลด Artifact ให้เรา ก็มันจะมีกระพริบๆอยู่บนแผนที่ก็สามารถวิ่งไป วิ่งไปเก็บได้นะครับ โอ้ แต่ว่าต้องเคลียร์มอนให้ได้ก่อนนะตอนนี้ เยอะเหลือเกิน
Shoot it in the face! Vaporize! Oh, yeah!
ในการที่เก็บ Artifact ได้อย่างที่บอก อ่า ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่เปิดให้นะครับ
Got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
อืม เอางี้ดีกว่า เราขุดเยอะ อา แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือบอสนั่นเอง
Hello and good
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
อืม ภารกิจไม่ผ่าน เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาของเลยนะครับ เรามัวแต่วิ่งหนีมอน
Give me some
The drop pod is about to leave. Stage two completed. Taking you to stage three. Well done.
ต้องบอกว่าตัวที่ยากที่สุดก็คือเป็นตัวบอส
Gonna paint my nails to match it.
ด่านสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงตัว stat หรือเลี้ยงตัวของของมาไม่ดีอะครับ หรือวางแผนไม่ดีเนี่ย ในการสู้กับบอสด่านสุดท้ายจะยากมากๆ
This place is almost nice compared to last time.
เดี๋ยวครั้งนี้จะทำภารกิจให้เสร็จก่อน เราค่อยไปตีมอน เก็บของ
Bug eliminated.
A swarm is heading your way. Load up. Supply pod prepped.
โอ้จะตาย
Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
Bastards got me.
โอเค ก็จบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นคือถ้าเกิดว่าได้ของมาแล้วของพวกนี้ครับ จะเอามาใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับ แต่จะให้ดูว่าอัปเกรดอะไร ก็จะใช้อัปเกรดพวกนี้เพื่อให้ตัวละครเนี่ยเราเก่งขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้ในการลุยด่านต่อไป เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าได้ artifact ครบแล้วจะมารีวิว artifact ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ